อาจารย์สมยศพฤกษาเกษมสุขโพสต์ คุณเห็นด้วยหรือไม่ ไม่ได้เลือกให้เป็นฝ่ายค้าน มารอรัฐบาลยุบสภาอย่างเดียว ฝ่ายค้านควรตรวจสอบการปิดชายแดนไทยกัมพูชา สร้างความเสียหายต่อประเทศไทยขนาดไหน จะทำให้มีการลักลอบขนส่งสินค้า และการลักลอบแรงงาน ทหารมีส่วนได้เสียจากการลักลอบด้วยหรือไม่ การล้อมรั้วลวดหนาม แก้ปัญหาพิพาทชายแดนได้จริงหรือ หรือว่าพ่อค้าต้องการขายลวดหนามให้กองทัพจำเป็นขนาดไหนที่อนุมัติซื้อเครื่องบินรบและเรือดำน้ำ มีใครได้เงินทอนหรือไม่ การปิดชายแดนจะกดดันกัมพูชาให้ยอมสิ้นสภาพเป็นภัยคุกคามประเทศไทยจริงหรือ ทำไมถึงไม่ยอมให้มีการเปิดชายแดนเข้าสู่ภาวะปกติ ทหารมีวาระแอบแฝงในเรื่องการปั่นหัวคนไทยให้คลั่งชาติด้วยหรือไม่อย่างไร
สวัสดีครับผมจะพาคนไทยมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเราตอนนี้เหตุการณ์4เหตุการณ์ที่สำคัญจะมาถามพี่น้องประชาชนว่ามันมีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์เชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไรเหตุการณ์แรกครับคือการเหมือนมีองคาพยพเหมือนมีกระบวนการที่รีบจังเปิดด่านเนี่ยมีอะไรมีวาระซ่อนเร้นอะไรยังไงหรือไม่นะครับถ้าไม่เปิดด่านตอนนี้จะมีคลิปหลุดเหรอบางคนเขาตั้งข้อสังเกตไปอย่างนั้นนะครับเอาละเหตุการณ์ที่2ครับนี่สำคัญเลยการขายทองคำแม่นะครับคนไทยก็ตั้งคำถามกันทั้งบางแหละว่าไอ้เขมรเมืองเล็กๆโทษนะครับเมืองยากจนเนี่ยมีปัญญามาซื้อทองคำจากไทยเขาว่ากันว่าอันดับ3ของโลกใช่ไหมที่มีการติดต่อซื้อขายทองคำกับประเทศไทยเนี่ยเขมรเอาเงินมาจากไหนคำถามคืออย่างนี้ผมตั้งข้อสังเกตไอ้เรามีใครเห็นไหมว่าเขาซื้อขายกันจริงหรือเปล่าไอ้ที่บอกว่า 60,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเห็นเฉพาะใบอินวอยมั้งมีใครเคยเห็นไหมครับการซื้อขายจริงมีข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการออกใบอินวอยหรือใบซื้อขายแต่ไม่มีการขนทองออกไปแต่เอาเงินเข้ามาในประเทศไทย 60,000 ล้านบาทเอาเงินเข้าระบบในประเทศไทย 60,000 ล้านบาทแต่ไม่มีการซื้อขายทองคำจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวนี้ทดไว้ในใจก่อนนะผมมาอธิบายต่อเหตุการณ์ที่3ก็คือการอายัดบัญชีเนี่ยนะครับคำถามคือมันเป็นกระบวนการที่ถูกสร้างมาเพื่อให้ไอ้พวกบัญชีม้าไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกนะครับหลอกเงินเว็บพนันต่างๆที่มันไปกองอยู่ที่เขมรเนี่ยนะครับให้ได้รับผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรทำไมผมพูดแบบนี้นึกภาพตามสมมุติว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับกฎหมายบังคับใช้ใครโอนเงินผิด10 บาท100แม่งอายัดบัญชีหมดเลยโทรไปหาเจ้าหน้าที่วันหนึ่งเป็นหมื่นสายแสนสายครับเจ้าหน้าที่ทำไม่หวาดไม่ไหวท้ายที่สุดเกิดอะไรขึ้น ไม่ทำ พอไม่ทำเนี่ยนะครับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชั่วๆนะมันหลอกเงินสำเร็จผู้เสียหายโอนเงินไปให้บัญชีม้าสำเร็จปุ๊บ อายัดไม่ได้ นั่นหมายความว่าการอายัดบัญชีของชาวบ้านแบบง่ายๆเป็นตัวหลอกหรือเปล่าแท้ที่จริงเนี่ยนะครับถูกสร้างเงื่อนไขนี้มาเพื่อที่จะ support ไอ้พวกบัญชีม้าแท้ๆไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชั่วๆหรือไม่อย่างไร เหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่4เนปาลโมเดลอาจนำสู่เขมรโมเดล เขมรโมเดลเนี่ยนะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงอาเซียนเนี่ย ประเทศไหนที่ส่อว่ามีโอกาสที่จะนำเนปาลโมเดลมาใช้มากสุดต้องบอกเลยว่าเขมรครับนั่นหมายความว่าการโอนเงินเข้าประเทศไทยนะครับโดยการขายทองก็ดี 60,000 ล้านบาทหรือโดยการรีบเปิดด่านก็ดีเนี่ยนะครับ มันเป็นการประกันความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงให้เอาเงินมาเข้าระบบในประเทศไทยพวกไอ้วุ้นเส้นชั่วๆเนี่ยนะครับมันมี something กับคนไทยบางคนหรือกลุ่มบางคนหรือไม่อย่างไรไม่รู้ว่าสีไหน หรือเปล่า ถูกไหมฮะถ้าด่านเนี่ยเปิดในจังหวะแบบนี้ในสถานการณ์การเมืองโลกเป็นแบบเนปาลเนี่ย จะให้คิดอย่างไร เอาละผมสรุปแบบนี้นะครับ4เหตุการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเร่งเปิดด่านไอ้ทองคำที่เอาไปขายไม่รู้มีจริงไม่จริงอย่างไรนะครับแต่เอาเงินจากเขมรเข้ามาสู่ระบบประเทศไทยแหละยอมเสียภาษีออกใบอินวอยซ์ปุ๊บเสียภาษียอมครับขอให้เอาเงินจากเขมรมาเข้าไทยหรือไม่อย่างไรเรื่องที่3ครับการอายัดบัญชีเปิดด่านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาแล้ว เข้ามาแล้วนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยการอายัดบัญชีทำไม่ได้เพราะมันมั่วกันไปหมดไงถูกไหมครับวันนี้ก็เลยสรุปว่า4เหตุการณ์นี้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไรคนไทยลองพิจารณาดู